ถ้าอย่างนั้นจะรอใช้อยู่ทําไมเราก็รีบเข้าไปเอาบันทึกกันดีกว่าอถ้างั้นรุยลยรุยเลยไปทำไปมืดขนาดนี้เห็นลอยไ้ว่าตัวจริงด้วยอย่างนี้ก็คงจะดีขึ้นแล้วนะทุกคนก็มลง้ยเอยโอ้ยโอ๊ง ทงขาวเป็นไม่หมดเลยโอ้โอ้โอ้เหนื่อยหัวใจจำขาดโอ้โอ้โนี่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 ทำไมเป็นเพราะอเห็ดพิษคุณชิปปี้ป่านนี้เราคงจะตามสายคิสทันแล้วแหมลูกพีไม่ต้องมาตอกย้ำาก็ใครจะรู้เราว่ากินเข้าไปแล้วจะเป็นอย่างนี้ถ้ารู้ก็ไม่กินหรอกแหมไม่รู้ว่าตอนนี้พวกสายคิสไปถึงไหนกันแล้วอะ ฉันรู้แล้ว<ม>พวกสายคิดอยู่นะดูหินงอกหินย้อยพวกนี้สิสวยๆทั้งนั้นเลยอะตรงนู้นเหมือนม่านเลยล่ะมุความสวยงามที่เกิดจากคำว่าช่าสร้างสรรค์มันทั้งวิเศษจริงๆเลยอะนะอ

ว่นี่อาจจะไปกลับดักก็ได้แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะอาวีพวกเราจะต้องรักษาสมดุลน้ำหนักกันก่อนทุกคนทำตามที่ฉันบอกนะเอาละทุกคนค่อยๆหันหลังช้าๆพร้อมกันนะเอาหนึสองสมฟังจากเสียงหินที่หล่นแล้วข้างล่างคงจะลึกหน้าดูเลยนั่นนี่อุ้ย ต่อไปค่อยๆก้าวเท้าขวาหนึ่งก้าวพร้อมกันนะ1นึสองสาอือ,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 อฉันหายใจไม่ทั่วท้องเลยอ่อาวหน้าอีกนิดเดียวเท่านั้นแหะทุกคนเพานี้เดี๋ยวรับบี้หันตัวไปทางขวา45องศาจัมโบ้กับโพหันไปทางซ้าย45องศาส่วนทอกับฟล็อกกี้อยู่นิ่งๆนะ โอเคโอเคเอาละทำพร้อมกันนะหนึ่งสองสามดีมากทุกคนคราวนี้รับบี hum, ้โพลทอดจะต้องก้าวไปข้างหน้าคนละหนึ่งก้าวจัมโบ้นายถอยหลังมาครึ่งก้าวนะแล้วฉันล่ะอวี่ฟล็อกกี้เราต้องพึ่งเธอแล้วนะอ๋ออย่าบอกนะว่าจะให้ฉันกระโดดจากแผ่นหินนี่ไปเอาบันทึกตรงโน้น่ะ ใช่แล้วฉันเชื่อว่าเธอทำได้แน่ <im Alto> นอนฟรอกกี้ใช่ทำได้แน่เลยสกีสู้สู้สสู้รับครคเาทำได้แน่ทุกทีเลยเอาเอาก็เอาทุกคนจําที่ฉันบอกไปเมื่อกี้ได้ใช่ไหมจำได้เตรียมตัวนะหนึ่งสองสามเอา จะทาได้แล้วจะได้มาถึอแกนฟอสมาแล้วเ,เยี่มากพกีังทำได ทำไมไม่มีอะไรเลยอะเราอาจจะต้องใช้น้ําอัญชันเหมือนแผนที่ก็ได้นะเออใช่ใช,ใชถึงที่ท่านแล้วเราจะทดลองกันดูนะบโอืมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ออมันถึงกลฟอสเฮ้ยเออฮะแบลออ็คเมให้แล้วพวกฉันเอง เอาบันทึกค <laughs> ืนมาเดี๋ยวนี้นะถ้าฉันทำลายบันทึกนี้ได้มันจะไม่มีใครรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ชาวบ้านก็จะงมงายเชื่อทุกอย่างที่ฉันหลอกไม่มีทางได้คืนหรอกเอาคืนมานะไม่ให้เพราะตูฟุตบอลเก่ามือเก่าระดับฉันไม่พลาดอยู่แล้ว เอาไปดึคืนตาเนะท่นดเฮ้ยอย่าวางว่าจะได้คืนเลยอาวี่ไม่มีทางชัดเองชัดเองนีฉันรับเองจุกไวมาพอไไปไม เป็นยังไงล่ะคราวนี้โดนสะบ้างมันทุกแกรนฟรอสถูกไหมด้วยหฮ้มีตัวหนังสือปรากฏขึ้นมาด้วยละ แสดงว่าท่านแกรนฟลอสจะต้องใช้น้ำมะนาวเขียนบันทึกส่วนนี้แน่ๆเลยใช่แล้วละ่ะพรน้ำมะนาวหรือของเหลวบางชนิดที่ใช้เขียนแทนมึกในกระดาษน่ะเมื่อโดนความร้อนจากไฟก็จะทําให้ส่วนที่ถูกเขียนไหม้ได้ดียิ่งขึ้นจึงประกอบเป็นตัวหนังสือสีน้ําตาลอย่างที่เห็นนีไ่ไงล่ะท่านแกรนฟลอสฉลาดปราดเปรื่องสมกับเป็นนักวิทยาศาสตร์ในตำนานของดินแดนขั้วโลกเหนือเลยเนาะ พระบาทภูมิใจในตัวพระองค์แทนราชดรของพระองค์ยิ่งนักพระองค์เหมาะสมแล้วที่จะสืบราชบัลลังก์แห่งอาณาจักรน้ำแข็งในภายภาคดาท่านผู้เฒ่าชมสราเขินเลยที่เราทําไปทั้งหมดก็เพื่อราชดรของเราเท่านั้นเองคือท่าคนคงต้องไปแล้วนะทุกคนสัญญานะว่านายจะไม่ลืมพวกเรานะอืาฉัน จะไม่มีวันลืมมิตรภาพดีๆที่สายคิสทุกคนมอบให้กับฉันด้วยพวกเธอเองก็อย่าลืมเพื่อนจากแดนไกลอย่างฉันคนนี้นะขอบคุณที่พาฉันขไขปริศนาจนตามหาบันทึกของแกรนฟอสพบก็นายบอกเองว่าพวกเราเป็นเพื่อนนายอะแล้วทำไมเพื่อนถึงจะไม่ช่วยเพื่อนล่ะแหมเรื่องแค่เนี้จิบใจลาก่อนนะสายคิสท่านผู้เข้าและชาวป่าหันษาทุกคน มาก่อนละกอนล้กอนกอนลหกอนลากอนคราวที่แล้วเพื่อนๆก็ได้ทราบถึงที่มาของพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปแล้วนะครับวันนี้เราไปติดตามชมกันต่อครับปัจจุบัน โครงการพระราชด,ดำริด้านการแพทย์และสาธารณสุขได้ขยายขอบขายออกไปอย่างกว้างขวางเมื่อมีการเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานเพื่อเยี่ยมราษฎรและทรงงานในโครงการตามต่างจังหวัดก็จะมีคณะแพทย์ที่ประกอบด้วยแพทย์ประจำพระองค์แพทย์หลวงและแพทย์อาสาสมัครจากหลายหน่วยงานและหลายสาขาวิชาคอยตามเสด็จพระราชดำเนินไปในจังหวัดนั้นๆ เพื่อร่วมปฏิบัติงานในการรักษาอาการป่วยของประชาชนที่อยู่ห่างไกลและขาดแคลนทุนทรัพย์ในการรักษาเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยในพระสงนิกรของพระองค์อย่างแท้จริงวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับสนับสนุนข้อมูลโดยสสวท